สิ่งที่สังคมไทยต้องการเนี่ยเราต้องการให้พลังเด็กและเยาวชนนี่แหละขึ้นมามีความตระหนักถึงปัญหาแล้วก็ร่วมป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไปด้วยกันค่ะ
ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็เป็นสิ่งที่แพร่หลายในสู่เยาวชนตามโรงเรียนต่างๆเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทางแนวทางของจังหวัดก็มีการรณรงค์กวาดล้างจับกุมอยู่เป็นประจำนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเช่นกิจกรรมในวันนี้นะครับคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนนะครับให้รู้ถึงตระหนัก โทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าและห่างไกลกับบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงบุหรี่และสิ่งเสพติดต่างๆนะครับก็ขอชื่นชมกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ในกลุ่มเด็กและเยาวชนครับ ในวันนี้ที่เห็นก็คือสสสนะครับสามารถสร้างเครือข่ายในโรงเรียนต่างๆในภาคใต้นะครับในวันนี้นะครับซึ่งเครือข่ายพวกนี้ก็สามารถขยายไปสู่เครือข่ายโรงเรียนอื่นๆในจังหวัดของตนเองนะครับก็นับเป็นนิมิตหมายอันดีในการสร้างเครือข่ายให้ทุกคนรู้ถึงตระหนักโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ครับสุดท้ายครับท่านครับอยากจะฝากอะไรให้กับเด็กและเยาวชนที่กำลัง รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับท่านครับ
เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าเราแก้ปัญหาทุกอย่างของเราได้ด้วยตัวเราเองการ ใช้ยาเสพติดไม่ได้แก้ปัญหานะครับก็ สร้างความรักความสำคัญของสถาบันครอบครัวนะครับซึ่งจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้หายไปจากพี่น้องประชาชนและลูกๆทั้งหลายครับ
หลังจากวันนั้นนะครับผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งน้องกลับมาบอกผมว่าพี่ ผมเลิกขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะ
จะกลับไปสร้างความรู้องค์ความรู้เพื่อให้นักเรียนเนี่ย มีวัคซีนมีเกราะคุ้มกันให้ตัวเองปลอดภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า
เหมือนที่ผอ.ไลล่าพูดเลยครับว่า อนุบาลก็หยิบบุหรี่ไฟฟ้ามาใช้แล้ว เป็นความเจ็บปวดในฐานะแม่ในฐานะครู
เขาถ่ายรูปส่ง story แล้วก็แบบมีเล่นแบบบูมเมอแรงนะครับโชว์บุหรี่ไฟฟ้า ผมเห็นแล้วรู้สึกสะเทือนใจ
ซึ่งก็ได้รู้ ถึงกระบวนการของ ยาเสพติดนะครับ
โครงการของโตไปไม่สูบเนี่ยสามารถที่จะทำให้ 1 เด็กเยาวชนเนี่ยเข้าใจข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าอย่างถูกต้องและรอบด้าน 2 เนี่ยให้เขาสามารถที่จะแปลงสิ่งที่เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนั้นเนี่ยกลับมาเป็น action สู่การป้องกันปัญหาของเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างสสสเนี่ยเป็นเพียงกลุ่มที่เข้ามาหนุนเสริมให้พลังเหล่านี้ได้แสดงออกได้งดงามยิ่งขึ้นค่ะ
โตไปไม่สูบเย้
โตไปไม่สูบเย้
โตไปไม่สูบเฮ้